จ้าเพื่อนๆกัดต่อมาเลยจ้ามื้อนี้มีมาม่าเกาหลีจ้า สลาฮายโย <laughs> จ้าเพื่อนๆมาม่าเผ็ดจ้า มาม่าอย่างคูณสองสไปซี่จ้าเพื่อนๆ มาพร้อมกับการกินมาม่า เพราะว่ามีลอตเตอรี่ รางวัลแห่งคนรวย <laughs> จ้าเพื่อนๆ อันนี้ถือลอตเตอรี่ <laughs> อันนี้ทางจินตนาการนะว่าถือลอตเตอรี่จ้าเพื่อนๆ ก็เลยเป็นกินหลัดหลัดไว้ก่อนจ้า เป็นเคล็ด กินหลัดไว้ก่อนเขาว่า <laughs> บางคนก็ว่าซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยเราบ่ถือก็ต้องกินมาม่าแต่นี่บ่เป็นปัญหาอันนี้กินไว้ก่อนเลยจ้ากินหลัดไว้ก่อนว่าเจ้าของถือจ้า เพื่อเหตุให้มันสวนทางกันจ้าเพื่อนๆ ถือแน่นอนบ่ว่าที่ถือ เป็นในรูปแบบใดจ้า <laughs> มาม่าเกาหลี เผ็ดคูณสองเด้อจ้า แซ่บๆจ้าเพื่อนๆ กินเพื่อความรวยก็เว้ากันไปสร้างมูลค่าเพิ่มในชีวิตบ่มีผิดบ่มีถูกจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าแล้วแต่ความคิดของเฮา <laughs> แซ่บจ้า อร่อยดี แพงอยู่จ้านี่ ประมาณ จำราคาบ่ได้จ้าประมาณ40กว่าบาทนี่แหละประมาณนี้ เผ็ดอยู่จ้า แซ่บหลายเด้อ แซ่บทั้งแดดก็ต้อง แถมมีหลายล้านอีกข้างบนหัวนี่ น้ำหูกับข้างละ24 24 48 ล้าน <laughs> รวยแบบว่าไม่เหตุผล แบบว่าไม่เหตุผลเลยจ้าในรวยนี่ ทางบนนี่ก็ไม่น้อยล้านจ้ะ น้ำหูนี่ก็48 ล้าน12 24คูณไปแล้วก็48 ล้านน้ำข้ออีก <laughs> มีแต่คำว่าเงิน ขันมีปัญญานี่มีเงินแบบใดก็มีความสุขจ้ะเพื่อนๆ บางคนเพิ่นถือลอตเตอรี่ หลายมูลค่าหลายล้านจังเบิ่งในข่าวเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าเกิดการปรุงแต่งทางปัญญาเด้จ้ะเพื่อนๆมีหลายบางคนบ่ได้ออกข่าวก็มีจ้ะบางทีข่าวบ่ได้ออกก็มีแต่ว่าถือลอตเตอรี่แล้วกลายเป็นแบบว่า ความทุกขลาภเป็นวิบัติไปเลยก็มีหลายอย่างจ้ะต้องมีปัญญา ต้องสร้างมูลค่าเพิ่มทางความคิด เพราะว่าสามารถหูท่าน จิตเจ้าของได้ก็จะเพิ่มมูลค่าหลายจ้ะ ที่สามารถทำให้ชีวิตเจ้าของเป็นปกติ <laughs> แต่ที่มีความสุขหลาย มาม่าเกาหลี สมัยตะกี้นี่เป็นเส้นๆนะจ๊ะเพื่อนๆที่ดูดขึ้นดูดเอา สมัยตะกี้เป็นอย่างสี่ เวลากินกับพี่น้องเป็นมาม่าบ่แม่นจังสี่จ้ะมาม่าธรรมดา ดูดเอาเบิ่งหนังการ์ตูนเบิ่งในโทรทัศน์เป็นตาแซ่บแท้ดูดเอา จังซี่จ้ะ แซ่บหลายเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้ชีวิตเจ้าของจ้ะ เพราะชีวิตนี่ก็เกิดมาแล้วจ้ะแต่ละคนก็ล้วนมีพื้นฐานชีวิตแตกต่างกันไปความคิด การใส่ชีวิต จ้ะเพื่อนๆ พอแต่เผ็ดหลายก็ต้องมีน้ำด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่น้ำก็มาทันทีทันได้จ้ะขึ้นมาถึงข้างเทิงที่สูงเลยจะน้ำก็ได้
Will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter
น้ำแข็งกระแสบจ้ะ
There is so much love to give.
มีแห้ง
Telling me this time,
เผ็ด
baby, now I know.
นี่จ้ะเพื่อนๆไม่เห็นแต่กี้นะโอ้ยดูดเข้าไปในแสบหลายเด้อ
Something's telling me it's right.
ดูดอีกจังเส้นก่อน
It's you, yeah.
นี่จ้ะ
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
ดูดเนี่ยก็ต้องระวังนะจ้ะเพราะว่าสามารถสิ ตวัด ถึกด้วยใต้เจ้าของก็ได้จ้ะต้องมีปัญญานะจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าต้องเกิดปัญญาให้ได้ ให้รู้เท่าทัน
It's you and me on this beautiful day.
เผ็ดคูณสอง
Holding on to your
แซ่บหลาย
I guess our hearts cannot lie. And it feels so right.
ทางหลังบรรยากาศก็เป็น
Gotten to me.
สิ่งก่อสร้างทางพุทธศาสนาจ้ะเพื่อนๆ
Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep.
In your eyes, no way to define what we feel inside. Baby, baby, now
ได้บรรยากาศได้อีกรสชาติหนึ่ง
baby, gotta go. There is
กินบนที่สูง
to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you,
เอาจนหมด
boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay.
จับได้เด้อ
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry if tomorrow, for now. You're everything in my day. I love the way you like a song.
แซ่บ
You know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart.
เสร็จมือเสร็จหยังก็เสร็จจ้ะ
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone. All day, oh yeah, all day.
แซ่บหลายจ้าเพื่อนๆ เทิงแซ่บแซ่บคูณสอง การใช้ชีวิตก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะ เพราะว่าทุกมื้อนี่ก็มีเรื่องราวดราม่ามากมาย คันเฮาเข้าใจชีวิต เฮาก็สิบ่มีปัญหาเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะเป็นเช่นนั้นเองจ้า โลกสวย โลกบ่สวย โลกต่างๆ นานา เพราะว่าคนมีแต่ละความคิด คันเฮาทำใจได้ เฮาก็เพิ่มมูลค่า แต่ว่าต้องระมัดระวังเด้อจ้ะว่ามิจฉาชีพนี่เพิ่นก็ใช้ในรูปแบบที่ว่าเพิ่นคล้ายๆ แก้สนาม เพิ่นก็สามารถที่สิลวงหลอกคนไปได้จ้ะ เฮาต้องฮู้ทันหลายๆ อย่างจ้ะ อยู่บนโลกนี่ต้องรู้เท่าทัน แล้วก็สิมีความสุข บ่ว่าสิเกิดดราม่าแบบใดก็ซ่าง เพราะมันเป็นเช่นนั้นเองจ้ะ แต่ละคนก็มีความคิดแบบนั้นแบบนี้ แต่ละประเทศก็สิมีแนวคิดต่างกันไป บางประเทศก็เป็นอีกแบบหนึ่ง การใช้ชีวิต แต่ละถิ่นที่อยู่อาศัยจ้ะ ก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะ เข้าใจบริบทแต่ละสถานที่เจ้าของอยู่จ้ะ รู้เท่าทัน ฮู้จักเท่าทันจ้ะเพื่อนๆ เช่นคนที่เพิ่นเคยไปเฮ็ดงานหม่องนั้นหม่องนี้ เพิ่นก็ฮู้ทันกฎเขาจ้ะ เพิ่นก็รู้แบบรู้เท่าทันนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วนจ้ะ กินแล้วก็ปล่อยควันปล่อยหยังอีกได้อีกจ้า <laughs> เพื่อนๆ จ้า ม่วนหลาย แซ่บหลายเด้อ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆ ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วน ใช้ชีวิตให้เท่าทันชีวิต แล้วก็สิมีความสุขหลายจ้า สบายดีจ้า สวัสดีจ้า